เกิดจากการที่คุณจะต้องทำมวลพลังงานของคุณด้วย ใครที่ยังเข้าใจผิด ตื่นนะคะ คนมักมองเห็นแต่ผลลัพธ์ แต่ไม่เคยมองไปถึงวิธีการ และมักมองข้ามการสร้าง ความจริงคือ เพราะเราสร้างเหตุเราจึงได้รับผล เราต้องการผลไม่ใช่ไปโฟกัสที่ผล แต่เราจะต้องโฟกัสที่การสร้างเหตุ เวลาจะเดินตามใคร คุณจะต้องมีสติ และคุณจะต้องเข้าใจความจริงก่อนว่า ไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วได้ผลลัพธ์ ก่อนที่คนสำเร็จจะใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆ เพราะเขาเคยสร้างเหตุมาแล้ว เพราะเขาเคยสร้างตะข่ายดักเงินมาแล้ว เพราะเขาเคยทำบางสิ่งบางอย่างมาแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือ คุณจะต้องมีกำลังจิตกำลังใจในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงของการที่คุณกำลังเพิ่งสร้าง เพิ่งเริ่ม คลาสพลังชีวิตจึงสำคัญ คลาสพลังชีวิตช่วยจุดไฟให้ใครหลายๆคนได้มีไฟในการสร้างทุกเช้าที่ตื่นขึ้น ทำให้คุณมีพลัง แม้แต่กระทั่งคุณใช้กฎแรงดึงดูด คุณยังต้องจงใจสร้างมวลพลังงานเลย มันไม่มีอะไรที่แบบอยู่เฉยๆแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณได้รับ ก่อนที่จะได้รับ มันเกิดจากการที่ทำบางสิ่งบางอย่าง แต่เราไม่รู้ไง เราจึงไม่ได้ เข้าใจไหม ครูฝนไม่ได้ส่งต่อให้ลูกศิษย์อยู่เฉยๆ แบบที่ไม่ต้องทำอะไรเลย กระบวนการที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย และแบบมีคนมา support มีคนมาเกื้อกูล มีคนมาทำอะไรประมาณเนี้ย